วันนี้ครูอ้อยจะมาสอน ท่าโยคะในท่ายืนนะคะ ในการเปิดสะโพกนะคะง่ายๆเรา มีต้นไม้สองต้นเข้าช่วย นี่เป็นต้นมะเดื่อนะคะลูกออกเยอะเลยนะคะ ตอนแรกนะคะเราต้องยืนนะคะเท้าชิดติดกันเพื่อให้ฐานมั่นคงเกร็งสะโพกไว้นะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะเกร็งสะโพกทิ้งไว้นะหน้าท้องรัดแล้วก็ดึงหน้าขาขึ้นมา แล้วก็เปิดต้นขาออกนะคะ แล้วจับที่ข้างเท้า เอามืออีกข้างหนึ่งจับแตะที่ต้นไม้แตะไว้เฉยๆนะคะ เวลายกขึ้นนะคะ ใช้แรงเกร็งของก้นนะคะ กดลงไปที่ส้นเท้าแน่น ๆเลยนะคะ เวลายืดขาด้านขวานะคะ ที่ยกขึ้นเนี่ยใช้ต้นขานะคะ ในการเปิดและยกขึ้นไปสูงๆนะคะ ยันส้นเท้าเกร็งที่ต้นขาค่ะนักเรียนคะเกร็งที่หน้าท้องนะคะ แล้วค่อยๆไต่มือไปขึ้นไปให้สูงนะคะ เวลาอยากยืดขาให้สูงให้ยืดที่ต้นขาค่ะ ยึดส้นเท้าข้างที่ยืนให้แน่นยันส้นเท้าข้างที่เปิด แล้วค่อยปล่อยไป เวลาลดลงค่อยงอเข่าแล้วลง ขอบคุณค่ะ